สวัสดีครับผมป๋าหนุ่ยทีวีนะครับแล้วก็รวมไปถึงช่องส่องอาเซียนด้วยนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องการสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ในประเทศลาว นะครับไอการสิ้นสุดในระบอบประเทศระบบกษัตริย์ในประเทศลาวเนี่ยนะครับมันก็สิ้นสุดในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับหรือตรงกับคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะครับเมื่อลาวเนี่ยนะครับเปลี่ยนแปลงการปกครองจากระบอบประชาธิปไตยภายใต้รัฐธรรมนูญมาเป็นระบอบสาธารณรัฐสังคมนิยม นะครับก็โดยมีเหตุผลหลายปัจจัยนะครับที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ นะครับซึ่งผมจะมาย่อยให้กับ เอฟ ซี ฟังง่ายๆสั้นๆแล้วเข้าใจ นะครับ การสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ของลาวมันมีบริบททางประวัติศาสตร์และทางการเมือง ในยุคที่ลาวเนี่ยนะครับตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสตั้งแต่ปลายศตวรรษที่สิบเก้าเนี่ยนะครับ จนมาถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ก็พูดง่ายๆว่าหลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยฝรั่งเศสเนี่ยนะครับ เขาก็มีความพยายามที่จะรักษาอำนาจในเขตโซนอินโดจีน และต้องการที่จะต้องและต้องการที่จะถอนตัวออกไปจากความพ่ายแพ้หลังสงครามอินโดจีนครั้งที่หนึ่ง นะครับแต่สงครามอินโดจีนครั้งที่สองก็จะเกิดขึ้นตามมา ก็คือสงครามเวียดนาม นะครับลาวเนี่ย ถูกดึงเข้าไปสู่ความขัดแย้งในภูมิภาคโดยเฉพาะอย่างยิ่งสงครามเวียดนามเนี่ย ในพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด จนกระทั่งถึงพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ซึ่งส่งผลกระทบอย่างรุนแรงนะครับ ต่อประเทศลาว เนื่องจากลาวเนี่ยเป็นเส้นทางสำคัญในการส่งกำลังบำรุงและก็ส่งเสบียงให้กับเวียดนามเหนือผ่านทางเส้นทางโฮจิมินห์นะครับฉะนั้นความขัดแย้งภายในลาวเนี่ยสงครามกลางเมืองของลาวเนี่ย นะครับมันเกิดขึ้นหลังจากที่นะครับสปป.ลาวเนี่ยได้รับเอกราชจากฝรั่งเศสในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ลาวเนี่ยตกอยู่ในสภาวะสงครามกลางเมืองระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆเยอะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มราชาธิปไตย ก็คือนำโดยพระมหากษัตริย์และก็รัฐบาลหลวงพระบาง ปะทะกับกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับนะปะทะกัน ซึ่งนะฮะกลุ่มคอมมิวนิสต์เนี่ยนะครับก็ได้รับแรงสนับสนุนจากกองทัพเวียดนามและก็สหภาพโซเวียต นะครับมันก็ระหว่างพูดง่ายๆว่าระหว่างคอมมิวนิสต์กับระหว่าง สถาบันกษัตริย์ของเขาเนี่ยเขาต่อสู้กันนะครับ ฉะนั้นการแทรกแซงจากต่างชาติเนี่ย นะครับตอนหลังก็มีสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็กระโดดเข้ามาเล่นกับเขาด้วยนะครับในสงครามเวียดนามเนี่ยกับสงครามลาวเนี่ยอเมริกาก็กระโดดเข้ามาเล่นเข้ามามีบทบาทนะครับในสปป.ลาวเพื่ออะไรฮะ อเมริกานี่เขาเจ้าพ่อประชาธิปไตยอยู่แล้ว นะครับ เออเขาเป็นเจ้าพ่อประชาธิปไตยอยู่แล้วนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะฮะอเมริกาเนี่ยสนับสนุนเต็มที่ในเรื่องระบอบประชาธิปไตยแล้วก็ พยายามต่อต้านกลุ่มคอมมิวนิสต์นะครับในขณะที่ประเทศลาวเองเนี่ยก็ได้รับ การสนับสนุนมาจากเวียดนามเหนือแล้วก็จีนกลุ่มคอมเนี่ย นะฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็เวียดนามเหนือจีนโซเวียตฝ่ายไออเมริกาก็กระโดดเข้ามารักษาพื้นที่ตรงนี้ก็นะครับชูสถาบันกษัตริย์ให้มีประชาธิปไตย แต่การล่มสลายของระบอบกษัตริย์เนี่ยนะครับก็คือมันเริ่มพังตั้งแต่ตอนที่ตอนที่สหรัฐเนี่ยถอนตัวสหรัฐนี่พอนิดๆหน่อยๆก็ ไม่เอาแล้วกูเลิกแล้วกูไปดีกว่าพอสหรัฐอเมริกาไปเนี่ยนะครับ หลังจากที่อเมริกาถอนตัวก็มีการลงนามในข้อตกลงนะครับสันติบาตสันติภาพประทานโทษนะฮะ ลงนามข้อตกลงสันติภาพที่ปารีสเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบหก หรือปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม สหรัฐอเมริกาเริ่มถอนกำลังออกจากเวียดนามและก็ลดนะครับการสนับสนุนรัฐบาลลาว มันก็ส่งผลให้ประเทศลาวเนี่ย นะครับ ที่เขามีกลุ่มคอมมิวนิสต์อยู่ก็ได้เปรียบในการทำสงครามกลางเมือง ฉะนั้นเวียดนามจีนโซเวียต ได้เปรียบเลย พออเมริกาถอนตัวไปแล้วไม่มีใครมาเป็นก้างขวางคอแล้วนะครับฉะนั้นการยึดอำนาจในประเทศลาวเนี่ย ในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด หรือคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนี่ยประเทศลาวเนี่ย นะครับ ถูกยึดอำนาจจนกระทั่งสำเร็จนะครับ จากการสนับสนุนของเวียดนามเหนือนะครับแล้วก็กองทัพสหรัฐก็ถอนตัวไปอย่าง อย่างบริบูรณ์อย่างสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วเวียดนามก็เข้ามา ดังนั้นนะครับระบอบราชาธิปไตยของ ลาวก็นะครับสิ้นสุดลง นะครับนั้นพอสถาบันกษัตริย์ลาวเนี่ยสิ้นสุดลงคอมมิวนิสต์ก็เข้ามาควบคุม ลาว ก็มีการประกาศนะครับยึดประเทศลาวนะครับ แล้วก็ กษัตริย์ของลาวก็คือคือใครวะสมเด็จพระเจ้าศรีสว่างวัฒนานะครับ แต่ตอนนั้นนะที่เป็นกษัตริย์อยู่เนี่ยก็ถูกบังคับให้สละราชสมบัติเมื่อวันที่สองธันวาคมสองห้าหนึ่งแปด นะครับลาวจึงถูกเปลี่ยนเป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว นะครับโดยมีคุณไกรสรพรหมวิหารเนี่ยเป็นประธานประเทศลาวคนแรก งงไหมฮะ งงไหมชื่อประเทศกับคนที่เขามา คนที่เขามายึดอำนาจระบอบกษัตริย์คนที่เขามายึดอำนาจในระบอบกษัตริย์เป็นคอมมิวนิสต์ แต่เปลี่ยนชื่อประเทศให้เป็นอะไรฮะสาธารณรัฐประชาชนลาวประชาธิปไตยประชาชนลาวผมก็งงเหมือนกันนะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจตอนนั้นนะความยากจนความเหลื่อมล้ำสังคมของ ลาวเนี่ยนะครับในระบอบกษัตริย์ลาวเนี่ยไม่สามารถแก้ไขปัญหาความยากจนและความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ประชาชนส่วนใหญ่เขาไม่พอใจแล้วก็เขาหันไปสนับสนุนนะครับไอ้เรื่องคอมมิวนิสต์เนี่ยมากกว่า ระบอบกษัตริย์ของลาวนะครับ แล้วก็อิทธิพลลัทธิทางคอมมิวนิสต์เนี่ยประเทศลาวเนี่ยใช้แนวคิดสังคมนิยม เพื่อที่จะ บอกกับคนในลาวว่าทุกคนจะต้องเท่าเทียมกันคือ คือท่าไม้ตายของคอมมิวนิสต์หรือสังคมนิยมเขาจะมีท่าไม้ตายของเขาก็คือทุกอย่างเท่าเทียมกัน นะครับ แนวคิดนี้ก็ถูกเอาไปเผยแพร่กับประชาชนโดยเฉพาะยิ่งชาวไร่ชาวนาและคนยากคนจนที่ต้องการปฏิรูปเพื่อให้ความเท่าเทียมกันมันเกิดขึ้นเขาก็เลยหลงเชื่อกันไป นะครับลาวก็ถูกปกครองโดยคอมมิวนิสต์ฉะนั้นผลกระทบหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครองเนี่ยนะครับ ลาวเนี่ยถูกปกครองโดยพรรคประชาชนปฏิวัติลาว นะครับซึ่งเป็นพรรคคอมมิวนิสต์แล้วก็ปกครองเพียงพรรคเดียว นะงงไหม ชื่อประเทศเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าปกครองในระบบคอมมิวนิสต์และปกครองเพียงพรรคเดียว แต่ว่ามันก็มีกลุ่มคนพวกอำมาตย์รุ่นเก่าๆพวกราชา พวกเชื้อพระวงศ์ลาวเก่าๆเนี่ย ก็ยังออกมาต่อสู้กันอยู่นะฮะนะทั้งความทั้งทางความคิดทั้งการประชาสัมพันธ์นะครับนั้นการปราบปราม ฝ่ายตรงข้ามของคอมมิวนิสต์ ย่อมที่จะมีย่อมที่จะเกิดขึ้นแน่นอน นะครับรัฐบาลใหม่เนี่ยครับของสปป.ลาวเนี่ยที่เป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยได้ทำการปราบปรามกลุ่มต่อต้านแล้วก็เริ่มกำจัดนะครับเริ่มจำกัดสิทธิเสรีภาพทางการเมือง จึงทำให้ระบอบกษัตริย์เนี่ยไม่สามารถย้อนกลับมาต่อสู้แล้วขึ้นมาครองอำนาจได้อีก ฉะนั้น การสิ้นสุดระบอบกษัตริย์ในลาวนะครับ มันจึงมีเหตุปัจจัยหลายประการทั้งความขัดแย้งภายในประเทศทั้งการแทรกแซงจากต่างประเทศความล้มเหลวของระบอบเศรษฐกิจอิทธิพลลัทธิคอมมิวนิสต์ที่เข้ามาส่งผลจนทำให้ระบอบกษัตริย์ของลาวเนี่ยสิ้นสุดลงในปีพุทธศักราช สองพันห ห้าร้อยสิบแปด นะครับจึงทำให้ลาวเนี่ยกลายเป็นประเทศสังคมนิยมและทุกวันนี้ถึงแม้ว่าจะมี รัฐสภามีสภาผู้แทนราษฎรมีทั้งรัฐบาลมีทั้งฝ่ายค้านก็ตาม แต่หลักใหญ่ใจความก็คือปกครองในแนวลัทธิคอมมิวนิสต์อยู่ เฉกเช่นจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสั้นๆย่อยให้ฟังง่ายๆว่า ระบอบกษัตริย์ลาวสิ้นสุดลงยังไงเป็นเพราะอะไร นะครับถ้าคิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามช่องป๋าหนุ่ยด้วยนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่องส่องอาเซียนของป๋าด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องป๋านะครับแล้วก็มี คิว อาร์ Code และเลขบัญชีแสดงไว้ให้อยู่นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านมาก ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นติดตามกันเอาแต่ถ้าส่วน เอฟ ซี อยากจะให้ป๋าไปย่อยเรื่องอะไรก็ ก็พิมพ์คอมเมนต์ขึ้นมาได้ว่าจะอยากจะให้ย่อยเรื่องนั้นเรื่องนี้ ป๋าก็จะไปหาข้อมูลแล้วมาย่อยให้ฟังกันง่ายๆคลิปสั้นๆฟังเข้าใจง่ายรู้เรื่องนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ